สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเราจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับดาวพระพุธนะคะ ซึ่งดาวพระพุธนั้นจะทำการโคจรยกย้ายราศีในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงช่วงประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดาวพระพุธมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงราศีอยู่บ่อยครั้ง เป็นจังหวะที่ดาวพระพุธเดินเสิร์ชเดินเร็วนั่นเองนะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับปากค่ะ เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญงสัญญา การเซ็นปากกาทั้งหลายนะคะ เราก็มาวิเคราะห์กันเลยค่ะว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกในช่วงนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรบ้าง เราไปเช็คกันเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน จนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ว่าในช่วงที่ดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระพุธถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณค่ะ ในวันที่ เก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพระพุธดวงนี้ได้ทำการโคจรยกเข้าสู่ราศีพิจิก นั่นก็คือมาทับเนื้อทับตัวของคุณนั่นเองนะก่อนหน้าวันที่ เก้า พฤศจิกายนนะคะ ดาวพระพุธอยู่ที่ราศีตุลค่ะ การอยู่ในราศีตุลนั้นได้ทำมุมเล็งไปยังดาวพระราหู ซึ่งพุธกับราหูถือเป็นคู่อริ คู่ศัตรูต่อกัน ก็จะส่งผลในด้านเสียให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ จังหวะวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ดาวพระพุธมาทับเนื้อทับตัวของคุณ ออกจากการเล็งของดาวพระราหูแล้วก็จะเริ่มดีขึ้น แต่ได้ทำมุมเล็งกันกับดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูเป็นดาวแห่งการทำลายล้าง เป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ อย่างที่บอกไปว่าดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณ โชคลาภทับเนื้อทับตัว มรณะหมายถึงการจบจากบางสิ่ง ไปสู่อีกสิ่งหนึ่ง มรณะหมายถึงการเปลี่ยนสถานะ เปลี่ยนสถานที่ การโยกย้าย การเดินทาง เปลี่ยนสถานะจากเดิมเคยเป็นลูกน้องตอนนี้มาเป็นหัวหน้า เปลี่ยนสถานะจากพนักงานบริษัทมาเป็นนายตัวเอง มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้หลากหลายประการมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูด ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความคิด ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย ดาวการพูดมาทับเนื้อทับตัวนะคะ ดาวพูดมาทับตัวพูดอะไรเจรจาอะไรก็มีเกณฑ์สำเร็จ เป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต่อรองเก่ง พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ได้ บางคนพูดไม่เก่ง ก็มาตามชาวพิจิกนี่แหละให้ไปช่วยพูดช่วยเจรจานะคะ จะมีคนรอบข้างมาอาศัยลักษณะพิเศษของคุณตรงนี้ไปเรื่องไปช่วยเขาในด้านต่างๆ คือเขาพูดไม่เก่งเขาก็มาเรียกคุณไปช่วยประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกไปดาวพระพุธเป็นดาวความคิด เมื่อดาวความคิดมาทับตัวคิดอะไรอยากได้อะไรปรารถนาอะไร มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้ดั่งใจคิด ได้ดั่งใจหวังนั่นเองนะคะ แต่ต้องเป็นในทิศทางที่ดีเชิงบวกไม่ใช่ไปโกงใครมาหรือไปหลอกใครมานะได้โชคได้ลาภจากการพูดช่วงนี้จะบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิกวาจาเป็นเอกเลยก็ว่าได้ ปากพารวยเลยก็ว่าได้นะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการค้าขาย การค้าขายก็จะมีเกณฑ์คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ซื้อมาขายไปเจรจาดีลงานกับลูกค้า ดีลงานกับซัพพลายเออร์ ดีลงานกับพนักงานลูกน้อง อะไรอย่างเงี้ยราบรื่นนะคะ มีเกณฑ์จัดการได้ มีเกณฑ์เจรจาได้ ดาวพระพุธเป็นดาวแห่งการแก้ไขปัญหาด้วย ปัญหาอะไรที่มันมาแบบกระทันหัน คุณจะแก้สถานการณ์ได้ดี คุณจะมีไหวพริบดีในการจัดการเรื่องราวต่างๆ นั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก และคุณก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักเลยนะคะสำหรับการที่ดาวพระพุธมาทับเนื้อทับตัวในครั้งนี้นะ โอกาสของชาวลัคนาราศีพิจิกในการพัฒนาตัวเอง จังหวะนี้สมัยมองว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้นำงานเก่าๆกลับมาทำใหม่ได้มารื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งได้มาพัฒนาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ถ้ามองในแง่ของการงานนะเพราะดาวพระพุธเองเป็นดาวมรณะมรณะหมายถึงของเก่ามรณะหมายถึง วิธีการเก่าๆมรณะหมายถึงจบจากเรื่องเก่าแล้วเริ่มเรื่องใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะนอกจากงานเก่าที่คุณจะได้กลับมาทำใหม่แล้วอาจจะมีเกณฑ์ที่คุณทำงานบางอย่างเสร็จสิ้นแล้วเป็นจังหวะที่คุณได้รับมอบหมายให้ทำงานใหม่ๆมีหน้าที่ใหม่ๆเจอกับความท้าทายใหม่ๆนะคะตรงนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือไม่เช่นนั้นก็จะหมายถึงมรดกมรณะหมายถึงมรดกที่ทางหมายถึงภาระก็ได้นะคะคำว่ามรดกอย่านึกถึงเพียงแค่หลักทรัพย์ที่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายจะมอบให้เรามันไม่ใช่แค่นั้นมันยังหมายถึงหัวหน้างานคนนี้ มอบหมายเรื่องบางเรื่องให้คุณทำซึ่งจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณเรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ของคนอื่นแต่คนอื่นคนนั้นทำไม่ได้คุณเลยต้องไปรับภาระจากคนนั้นมาทำนะคะเพราะหัวหน้างานมองแล้วว่าคุณมีความสามารถคุณมีความรู้คุณมีศักยภาพพอที่จะทำได้เขามอบหมายให้คุณหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นในลักษณะที่เพื่อนร่วมงานบางคนน่ะหรือว่า หัวหน้างานบางคนออกไปแล้วนะลาออกหรือเปลี่ยนงานหรือด้วยเหตุประการใดก็ตามเขาไม่ได้ดำรงอยู่ในตำแหน่งนั้นแล้วตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกก็เข้าไปอยู่ในตำแหน่งนั้นแทนก็คือเป็นมรดกทางการงานเป็นตำแหน่งที่คุณได้เข้าไปแทนที่ใครบางคนก็เป็นไปได้นะคะเพราะคำว่ามรณะนั้นหมายถึงแทนที่นะอาจจะเป็นในเรื่องอื่นๆก็ได้นะสมัยเพียงแต่ยกตัวอย่างบางเรื่องเพื่อที่จะให้คุณได้มองเห็นภาพอย่างชัดเจนมากขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของการเงินก็ได้ผลประโยชน์ก็ได้หรือความรักความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะมันค่อนข้างที่จะชัดเจนแต่โดยหลักๆเลยนะหลักใหญ่ใจความของชาวลัคนาราศีพิจิกมันจะโดดเด่นในเรื่องของการพูดการคิดนะคะแล้วก็การค้าขายนั่นเองที่มันจะมีความโดดเด่นมากๆในช่วงนี้ดาวลาภะมาทับเนื้อทับตัวโชคลาภมาจากการพูดโชคลาภมาจากการค้าการขายโชคลาภมาจากการคิดและลงมือทำของคุณนั่นเองค่ะชาวพิจิกไม่ควรอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ควรงอมืองอเท้าช่วงนี้ต้องเป็นจังหวะที่คุณต้องแอคทีฟให้มากขึ้นนะคิดสิ่งใดอยากทำสิ่งใดให้รีบลงมือทำยิ่งดาวพระพุธเล็งกันกับดาวมฤตยูแบบนี้แล้วมันมีเกณฑ์ที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสมันมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนสถานการณ์ร้ายๆให้กลายเป็นสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะและอีกด้านหนึ่ง สถานการณ์ที่มันดีอยู่แล้วคุณอาจจะไปพูดในทางที่ไม่ดีจนก่อให้เกิดเป็นสถานการณ์ที่แย่ยิ่งกว่าเดิมก็ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องคำพูดอย่าเผลอไผลไปนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพิจิกทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ